จักรยานของผม ใช้ถีบซื้อกับข้าวใช้ถีบซื้อของ แต่ตะแกรงหน้ารถจักรยานผมเสียแล้วครับ ใช้ไม่ได้แล้วครับ ตะแกรงมันขาด มันทะลุ หมดแล้วครับ พอมันขาดแล้วมันทะลุมันมีเหล็กทิ่มออกมาเวลาใส่ถุงแกงอะไรมันจะทิ่มถุงแกงครับ สมควรที่จะเปลี่ยนได้แล้วครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตะแกรงหน้าใหม่ ลูกเนี้ย ผมใช้เป็นลูกที่3แล้วนะครับ ใช้ไม่ถึงปีก็ขาดก็ทะลุแล้วก็มีเหล็กทิ่มโผล่ออกมาครับ เดี๋ยวผมจะทำตะแกรงใหม่ เวลาขาดก็ไม่ทะลุออกมา เดี๋ยวรับชมนะครับ ว่าผมจะใช้อะไรมาทำเป็นตะแกรงหน้า ผมเก็บมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะมาตัดทำเป็นตะแกรงหน้า ใช้งานครับอยู่ได้นานเลยครับ เวลาขาดแล้วเหล็กเขาก็ไม่ทะลุออกมามาทิ่มของแล้วด้วยครับ เดี๋ยวรับชมครับ เนี่ยครับพอไม่มีตะแกรงหน้าแล้วรถจักรยานเรา ก็ไม่รู้จะใส่ของตรงไหนครับ เดี๋ยวรับชมนะครับว่าผมจะใช้วัสดุใด ใช้วัสดุแบบไหนมาทำเป็นตะแกรงหน้า เดี๋ยวรับชมครับ สวัสดีครับเข้าสู่ช่องพิชัยมงคลนะครับผมก็มีถังอยู่ใบหนึ่งถังที่ผมเก็บมาครับ ขั้นแรกเราก็ล้างถังก่อนครับล้างข้างในถังก่อน พอเราล้างข้างในถังเสร็จแล้ว เราก็เช็ดถังให้สะอาดแล้วอุปกรณ์ของเราก็มี สกรู ลวดไม้บรรทัด ไขควงคัตเตอร์ปากกาเมจิก แล้วก็คีมครับ เดี๋ยวเราก็มาทำกันเลยนะครับ เราก็ไม้บรรทัดเรามาวัดเลยนะครับที่ตูดถังกันเลยครับ ไม้บรรทัด1ไม้บรรทัดมีทั้งหมด30เซนนะครับ เราวัดอยู่ที่แค่19เซนพอครับจากตูดนะครับ ไม้บรรทัด นี่ครับแล้วก็ติ๊กเลยครับ แล้วก็วัดจากตูดนะครับ เอาแค่19เซนพอครับ เพราะตะกร้าของจริงมันอยู่ที่19เซนครับผมวัดมาแล้วครับ แล้วเราก็ขีดเลยครับ ขีดที่เราติ๊กไว้ครับ แล้วเราก็มาติ๊กตรงนี้อีกครับติ๊กไปรอบเลยครับ แล้วก็ตัด แล้วก็คัตเตอร์เราตัดออกไปเลยครับตัดได้ง่ายๆนะครับใช้คัตเตอร์ครับ เห็นไหมครับ ครับหลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้ครับ เราจะเจาะรูยึดใช่ไหมครับ ยึดที่จักรยานเรา ถ้าใครไม่มีสว่านเราก็ใช้ไขควงก็ได้ครับ หรือใช้เหล็กลนไฟเจาะก็ได้ครับ เราก็ เอาใส่ที่จักรยานเราเลยนะครับ เอาทาบลงที่จักรยานเราเลย วางลงไปเลยครับ พอเราเอาวางลงได้แบบนี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็เอาปากกาเมจิเราครับ มาติ๊กตรงนี้เลยครับมาจิ้มตรงรูนี้เลยครับเพื่อเราจะเจาะรู ถังของเราถังที่เราตัดแล้วครับจิ้มลงไปในรูนี้เลยนะครับ สองข้างครับ นี่ครับจิ้มลงไป พอจิ้มลงไปแล้ว เราก็ตัดตามรูเลยครับ ตัดตามรูหรือเจาะก็ได้ครับเจาะตามรูที่เราติ๊กเลยครับสองข้าง แล้วเราก็ย้ายมาติ๊กตรงด้านล่างด้วยครับ ติ๊กตรงด้านล่างนี่เลยครับ2 จุด 1 จุด 2 จุด 1 จุด 2 จุดทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วเราก็เจาะรู ฝั่งนี้2ฝั่งนู้น2ครับ พอเราเจาะแล้ว ใช้ไขควงเจาะแล้วใช่ไหมครับเราก็ได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็ต้องตูดแบบนี้ครับ แล้วเราก็มาติดตั้งที่จักรยานเราเลยนะครับ ต่อไปครับ แล้วก็ใส่สกรูเลยนะครับ น็อตตัวเมียใส่ไปเลยครับ แล้วก็ใส่ แหวนรองครับ แล้วก็ใส่น็อตตัวเมียตามไปเลยครับ ส่วนข้างล่างใช่ไหมครับแล้วก็ใช้ลวดเราผูกถ้าเราไม่มีน็อตหรือสกรูครับ แล้วก็เอาลวดเรา ใส่ลงไปเลยครับที่เราเจาะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งตะกร้าจักรยานของเราเสร็จแล้วนะครับ ใช้ได้ลืมเลยครับ เราล้มก็ไม่หักง่ายด้วยครับ เวลา ล้ม ไม่แตกครับ ตะกร้าเราไม่แตกครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม ขอบคุณครับ ตะกร้าของเราก็แน่นปึกเลยนะครับ เห็นไหมครับไม่โครงเคงไม่ นั่นเลยครับ ถ้าเราไปซื้อใหม่ ลูกหนึ่ง ก็เป็นร้อยครับหรือร้อยกว่าครับ